สาวน้อยปากแจ๋ว เครื่องด่าแห่งปี fierce จัดดับเครื่องชนกับ Wednesday Wednesday เด็กสาวที่เหมือนคนแปลกๆในสายตาของใครหลายคน พ่อแม่ได้ส่งเธอเข้าสู่โรงเรียนเนเวอร์มอร์ที่รวมเหล่านักเรียนสุดแปลกไว้ที่แห่งนี้ เธอจะต้องพบเจอกับปริศนา คดีฆาตกรรม สัตว์ประหลาดที่แอบซุกซ่อนอยู่ภายในโรงเรียน และที่นี่เอง Wednesday ต้องทำหน้าที่สืบหาความจริงของเหตุการณ์ฆาตกรรม ทั้งในเมืองและในโรงเรียนที่เกิดขึ้น เธอจะต้องไขปริศนาคดีฆาตกรรมที่พ่อแม่ของเธอได้ไปพัวพันเมื่อ 25 ปีก่อน และเธอจะไม่หยุดจนกว่าความจริงของเรื่องราวทั้งหมดจะถูกเฉลยออกมาสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถือเป็นอีกเรื่องที่ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องดูเลยนะครับ ยิ่งหากใครเป็นแฟนการ์ตูนเรื่อง The Addams Family ตระกูลนี้ผียังหลบกับเสียงดีดนิ้วและดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ และสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมก็คือการเลือกนักแสดงที่มารับบท Wednesday โดยได้เจนน่าออเทกามารับบทนี้ บอกเลยนะครับว่าเคมีของเธอกับคาแรคเตอร์ Wednesday นั้นเข้ากันแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสีหน้าท่าทาง สายตาที่มีพิรุธแต่นิ่มนวลหรือแม้กระทั่งการพูดด้วยน้ำเสียงโทนต่ำ แถมปากแจ๋วแบบสุดๆ ผมยกให้เป็นเครื่องด่าแห่งปีเลยนะครับ ใครมีเรื่องกับเธอต้องเป็นสะดุ้งแทบล้มทั้งยืนแน่ๆ เอาตัวกันให้รอดนะครับ ผมไม่ได้อวยนะครับ แต่ใครไม่ได้ดู ผมว่าคุณพลาดละ